บทที่39เมตตาธรรมค้ำจุนโลก หมดปัญหาของคนท้องก็มาถึงปัญหาของคนแท้ง ท่านพระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วง มีอันต้องรับปรึกษาปัญหาทุกรูปแบบ โดยไม่คิดราคาค่าจ้าง เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เป็นคาถาที่ท่านท่องไว้ในใจ ยามใดที่เกิดความเหนื่อยหน่ายท้อแท้ ก็ได้ใช้คาถาบทนี้ช่วยชโลมจิตใจให้ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา และก็มีกำลังใจที่จะสงเคราะห์ช่วยเหลือด้วยเมตตาต่อไป สตรีวัย20เศษคลานเข้าไปหา พูดด้วยเสียงแผ่วเบา เพื่อมิให้บุคคลผู้อื่นได้ยิน ปัญหาที่หล่อนจะปรึกษาท่านพระครูในวันนี้เป็นเรื่องน่าอับอาย จึงไม่ต้องการให้ผู้ใดล่วงรู้ หลวงพ่อคะ หนูนอนไม่หลับมาหลายคืน ฝันร้ายทุกคืนเลยค่ะ อ้าว นอนไม่หลับแล้วจะฝันได้ยังไงล่ะ หรือว่าฝันทั้งที่ตื่นตื่นอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่า ฝันได้ยังไงล่ะ หนูนี่มาแปลก ท่านเจ้าของกุฏิพูดเสียงปกติ เพราะเห็นว่ายังไม่ถึงตอนที่จะต้องรีเสียง สาวเจ้าของเรื่องทำหน้าคิ้วผูกโบ และตอบใหม่ว่า คือนอนไม่หลับตลอดทั้งคืนนะคะหลวงพ่อ หลับหลับตื่นตื่น แต่เมื่อไรที่หลับก็ต้องฝันร้ายจนสะดุ้งตื่น เป็นอย่างนี้มาหลายคืนแล้วค่ะ หลวงพ่อโปรดช่วยหนูด้วย หญิงสาวพูดด้วยเสียงปกติบ้าง เอาไว้ตอนที่เป็นความลับค่อยพูดเบาๆ จะให้หลวงพ่อช่วยยังไงล่ะจ๊ะ ช่วยให้หนูนอนหลับ แล้วก็ไม่ฝันร้ายนะคะ หนูเคยพึ่งยากล่อมประสาทที่เขาเรียกว่ายานอนหลับ แต่มันไม่ได้ผล ได้แค่ระยะแรกๆ เห็นเขาว่าทานมากๆแล้วอันตราย หนูก็เลยต้องมาขอพึ่งบารมีหลวงพ่อค่ะ แล้วที่ว่าฝันร้ายน่ะฝันว่ายังไงจ๊ะ ฝันว่ามีเด็กผู้ชายมาทำร้าย มาบีบคอบ้าง มาตัดแขนตัดขาบ้าง บางทีก็มาควักลูกในตา ทำให้หนูเจ็บปวดมากค่ะ ท่านพระครูใช้เห็นหนอ ตรวจสอบจึงรู้ว่าสตรีสาวผู้นี้ เพิ่งไปทำแท้งมา วิญญาณของเด็กคนนั้นมีความอาฆาตพยาบาทแรง ถึงกับจะเอาชีวิตหล่อน การที่หล่อนต้องฝันร้ายและนอนไม่หลับเป็นผลของกรรมที่ทำในชาตินี้ ซึ่งมาให้ผลทันตาเห็นก็คือ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม เห็นกรรมของหล่อนแล้ว ท่านจึงตะล่อมถามว่า แล้วหนูเคยไปทำอะไรไว้กับเด็กล่ะจ๊ะ ที่หลวงพ่อเห็นน่ะหลวงพ่อเห็นวิญญาณอาฆาตของเด็กผู้ชาย เขาต้องการจะเอาชีวิตหนู เพราะหนูไปสร้างกรรมไว้กับเขา ฟังถ้อยคำของท่าน หญิงสาววัย20 เศษก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น เกิดรักตัวกลัวตายชีวิตขึ้นมาเดี๋ยวนั้น หล่อนสารภาพด้วยเสียงแผ่วเบาว่า หนูไปทำแท้งมาค่ะหลวงพ่อ ตอนทำก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นก็นอนไม่หลับ แล้วก็ฝันร้ายมาตลอด หลวงพ่อช่วยหนูด้วยค่ะ เด็กที่ออกมาเป็นผู้ชายใช่ไหม ท่านถามเสียงแผ่วเบาเช่นกัน ใช่ค่ะ ท่าทางเขาไม่อยากออก หนูรู้สึกอย่างนั้นค่ะ ใช่สิ ก็เขาอยากเกิด หนูก็ไม่ยอมให้เขาเกิด หญิงสาวสะอื้นหนักขึ้น บอกละล่ำละลักว่า หนูอยากค่ะหลวงพ่อ แต่แฟนหนูเขาไม่ยอม หนูกลัวว่าจะต้องอับอายชาวบ้านที่ต้องท้องไม่มีพ่อ ก็เลยตัดสินใจทำแท้ง เขาไม่ยอมรับก็ช่างเขา แต่ในเมื่อหนูทำกรรมลงไป ก็ต้องรับกรรมนั้นโดยตัวของหนูเอง ถึงคราวจะต้องอายก็ต้องยอมอาย ดีกว่าไปทำอย่างนั้น รู้ไหม เด็กเขาอาฆาตหนูมากเลย หลวงพ่อไม่มีทางช่วยหนูได้เลยเหรอคะ ได้โปรดเถอะค่ะ หล่อนอ้อนวอน ท่านพระครูนั่งนิ่งอยู่อึดใจหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อช่วยหนูได้ไม่มากนักหรอก คนที่ช่วยหนูได้มากที่สุดก็คือตัวหนูเองนั่นแหละ ว่าแต่ว่าหนูจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำได้หรือเปล่าล่ะ ได้ค่ะ หลวงพ่อกรุณาบอกมาเถอะค่ะ หนูจะทำตามทุกอย่าง หล่อนรับคำง่ายดาย งั้นก็ดีแล้ว หลวงพ่อสั่งให้หนูมาเข้ากรรมฐานอยู่ที่วัดนี้ เป็นเวลา15 วัน ระหว่างนี้ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาทุกวัน บางทีเขาอาจจะยอมอโหสิกรรม และหลวงพ่อจะช่วยอีกแรงหนึ่ง ช่วยเจรจาต่อรองกับเขาให้ ได้ยินว่าท่านจะให้มาอยู่วัดถึงครึ่งเดือน สาวน้อยก็เริ่มปฏิเสธเสียงลั่น ไม่ได้ค่ะหลวงพ่อ หนูมาไม่ได้เพราะหนูต้องทำงาน เจ้านายเขาคงไม่ให้ลา อ้าว เมื่อกี้รับปากง่ายได้ ยังไม่ทันไร เปลี่ยนใจเสียแล้ว ก็ไหนว่าจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำ ท่านเจ้าของกุฏิพูดเสียงเรียบ ไม่โกรธไม่ขึง เพราะท่านชินชาเสียแล้ว กับความรวนเรของใจมนุษย์ หลวงพ่อช่วยวิธีอื่นไม่ได้หรือคะ หล่อนต่อรอง วิธีอื่นน่ะ เช่นอะไรล่ะ ช่วยแนะนำหลวงพ่อหน่อยสิ ก็รดน้ำมนต์เสกคาถาอะไรทำนองนี้ล่ะค่ะ อ๋อ หนูชอบของปลอมว่างั้นเถอะของจริงรับไม่ได้ใช่ไหม หนูจำไว้เลยว่าถ้าหนูชอบของปลอมชีวิตหนูจะพบแต่ของปลอมปลอม มีความรักก็ได้แค่รักจอมปลอม หนูต้องการอย่างนั้นหรือจ๊ะ หนูต้องการของแท้ค่ะแล้วก็ต้องการรักแท้ด้วย แต่หนูก็ไม่เคยได้อย่างที่ใจหวังเลยสักครั้ง เป็นเพราะอะไรคะหลวงพ่อ เพราะอะไรคะ หญิงสาวคร่ำครวญด้วยเสียงแผ่วเบา เพราะหนูเป็นคนใจโลเลน่ะสิ นี่หลวงพ่อพูดตรงๆอย่างนี้แหละจะโกรธก็ได้ไม่ว่ากัน ถ้าหนูใจเด็ดเดี่ยวหนักแน่นหนูจะไม่ต้องมาเป็นอย่างนี้ ที่หลวงพ่อพูดมาเนี่ยจริงหรือเปล่าจ๊ะ จริงค่ะจริงทุกอย่างทุกประการ หนูยอมรับค่ะ จะไม่ยอมรับก็ได้ไม่ว่ากันอยู่แล้ว ท่านพูดเรื่อยๆตกลงหลวงพ่อจะรดน้ำมนต์ให้หนูไหมคะ คนยอมรับยังยืนยันความคิดเดิม ท่านพระครูจึงพูดด้วยเสียงปกติว่า อะไรนี่หลวงพ่อพูดมาตั้งนานหนูก็ยังไม่เข้าใจอีกหรือ ก็ไหนว่ายอมรับไงล่ะ ค่ะหนูยอมรับว่าหลวงพ่อพูดถูก แต่หนูไม่สามารถทำตามที่หลวงพ่อแนะนำได้ หนูต้องทำงานนะคะ หลวงพ่อกรุณารดน้ำมนต์หรือว่า ก็ช่วยเป่าหัวให้หนูหมดทุกข์หมดโศกเถอะค่ะ เสียใจจ้ะหนู หลวงพ่อทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะการทำเช่นนั้น มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้ ปัญหาของหนูไม่ใช่เรื่องจะแก้ได้ง่ายๆนะหนู นอกจากวิธีที่หลวงพ่อแนะนำแล้ว ก็ไม่มีวิธีอื่นที่จะแก้ได้ ท่านรู้ว่าอีกไม่นานสตรีผู้นี้จะกลายเป็นคนวิกลจริตเพราะกรรมนั้น แต่หนูไม่มีเวลาจริงๆค่ะหลวงพ่อ อย่าว่าแต่15 วันเลยแค่3 วันหนูก็คงมาไม่ได้ คนห่วงงานยิ่งกว่าห่วงชีวิตตอบ ตามใจหนูก็แล้วกัน ถ้าหนูทำไม่ได้หลวงพ่อก็ช่วยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ก็บอกไม่ได้ด้วยว่าหนูจะต้องทุกข์ทรมานไปอีกนานสักเท่าไร หลวงพ่อช่วยแนะนำได้เท่านี้แหละ จะให้รดน้ำมนต์หรือเป่าหัวน่ะหลวงพ่อไม่ทำหรอก เพราะหลวงพ่อรู้แก่ใจดีอยู่แล้วว่ามันช่วยไม่ได้ พระครูเจริญไม่ชอบหลอกลวงใคร ถ้าอย่างนั้นหนูก็จะลองไปหาวัดอื่นดูเผื่อจะมีหลวงพ่อองค์อื่นช่วยได้ หล่อนยังมีความหวัง ไม่มีหรอกหนูเชื่อหลวงพ่อเถอะอย่าเสียเวลาไปเลย ท่านแนะนำด้วยความหวังดี หากคนถูกแนะนำกลับย้อนว่า ก็ในเมื่อหลวงพ่อไม่ช่วย หนูก็ต้องไปวัดอื่นหนูลาละค่ะ หล่อนกราบ3 ครั้งและลุกออกมาด้วยอาการขัดเคือง ท่านพระครูส่ายหน้าอย่างละอาและก็พูดกับคนในที่นั้นว่า ดูเอาเถอะญาติโยมทั้งหลายเอ้ย บอกเรื่องจริงก็ไม่เอาจะเอาของปลอม แล้วก็จะไปแก้ปัญหาได้ยังไง แบบนี้เขาเรียกว่าแก้ปัญหาไม่ถูกจุด อย่างที่คนโบราณเขาว่า แก้ปัญหาไม่ถูกจุดเหมือนกินมังคุดไม่ถูกเม็ด ผมเคยได้ยินแต่แก้ปัญหาไม่ถูกจุดเหมือนกินละมุดไม่ถูกเม็ดครับ พระบัวเหียวแย้งเรียบๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดครูบาอาจารย์แต่ปากมันไวไปหน่อย ก็ฝึกมันไว้เสียจนเคย มันก็เหมือนกันละนะ ท่านพระครูแก้ ไม่เหมือนกันครับ เพราะเม็ดมังคุดน่ะอร่อยกินได้ แต่เม็ดละมุดกินไม่ได้ หรือว่าหลวงพ่อเคยกินเม็ดละมุดครับ ศิษย์คนซื่อถามซื่อๆไม่เคยหรอก แต่ที่ฉันว่าเหมือนนั้น มันหมายถึงว่ากินมังคุดไม่ถูกเม็ด กับกินละมุดไม่ถูกเม็ด มันก็ครือกัน คือไม่บรรลุจุดประสงค์ ที่ต้องการยังไงล่ะ อาจารย์มีลูกศิษย์แสนซื่อตอบ สตรีผู้หนึ่งคลานเข้ามากระซิบกระซาบกับท่านพระครูว่า หลวงพ่อคะ หมอเขาว่าฉันเป็นมะเร็งที่มดลูก เป็นเพราะกรรมอะไรคะ ท่านเจ้าของกุฏิตอบเสียงเบาๆว่า สาเหตุที่เป็นมะเร็งมดลูก ถ้าจะมองในแง่กรรมก็มีสองอย่าง อย่างแรกเพราะคนนั้นทำผิดศีลข้อ3อีกสาเหตุหนึ่งเพราะเคยทำแท้ง โยมโดนข้อไหนล่ะ อย่างแรกหรือว่าอย่างหลัง คนถูกถามมีท่าทางลังเล แต่ในที่สุดก็ตอบว่า อย่างหลังค่ะ เคยทำแท้งมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว แต่หลวงพ่อคะ แม้ฉันก็ตายด้วยมะเร็งมดลูกทั้งที่ไม่แก่ไม่เคยผิดศีลข้อ3แล้วก็ไม่เคยทำแท้ง ฉันสาบานได้ว่าแกไม่เคยจริงๆค่ะ แต่หลวงพ่อคะ แม่ฉันก็ตายด้วยมะเร็งมดลูก ทั้งที่แกไม่เคยผิดศีลข้อ3และก็ไม่เคยทำแท้ง ฉันสาบานได้ว่าแกไม่เคยจริงๆค่ะ ไม่เคยในชาตินี้นะสิ ชาติที่แล้วหรือชาติก่อนๆก็ต้องเคย ถ้าไม่มีเหตุผลมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรจริงไหม จริงค่ะ และฉันจะมีทางรักษาไหมคะ หมอเขาไม่ยอมรักษาให้ฉันเขาให้เวลาอีก3 เดือนเขาก็ให้กลับบ้านเก่า คราวนี้หล่อนถึงกับร้องไห้เพราะเสียดายชีวิต หมอเขาว่าอย่างนั้นหรือ ค่ะ เขาไม่ได้บอกฉันตรงๆเขาบอกกับพี่สาวฉัน มาอีกทีหนึ่ง หลวงพ่อพอจะช่วยฉันได้ไหมคะ ได้ แต่โยมต้องช่วยตัวเองด้วย เวลา3 เดือนที่เหลืออยู่นั้นน่ะ ให้โยมมาปฏิบัติกรรมฐานที่วัดนี้ ปฏิบัติให้เต็มกำลังความสามารถ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าเขายอมอโหสิกรรม ก็จะได้หายถ้าเขาไม่อโหสิกรรมโยมก็จะตายอย่างมีสติ ทำได้ไหมล่ะ ได้ค่ะฉันเตรียมเสื้อผ้ามาแล้ว ขออยู่ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ คนเสียดายชีวิตรีบรายงาน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้สมชายพาไปส่งที่สำนักชี แล้วท่านก็เรียกนายสมชายมาสั่งการ พี่สาวของสตรีผู้นั้นช่วยประคองน้องสาวไปส่งยังสำนักชีส่วนพี่เขยของหล่อนเดินไปที่รถเพื่อนำกระเป๋าเสื้อผ้ามาให้ สตรีวัยเบญจเพสคลานเข้ามากราบ3 ครั้ง และพูดด้วยเสียงค่อนข้างดังว่า หลวงพ่อคะ หนูถูกไอ้มนุษย์ใจสัตว์มันข่มขืน ตอนเนี้ยท้องได้3 เดือนแล้วค่ะ แม่หนูจะให้เอาเด็กออกแต่หนูไม่ยอมหนูกลัวบาปกลัวกรรมค่ะ หล่อนพูดยังไม่ยีระต่อสายตาใครๆความเลวร้ายในชีวิตต้องประสบได้หล่อหลอมให้หล่อนเป็นคนกล้าและกร้าว ดีแล้วล่ะหนูคิดอย่างนั้นได้ก็ดีนึกซะว่าเป็นกรรมของเรา หลวงพ่อไม่สนับสนุนให้ใครฆ่าชีวิตที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุใดก็ตาม เวรจะระงับได้ก็ต้องไม่จองเวรนะหนูนะ แต่หลวงพ่อคะ ปัญหาของหนูก็คือหนูกลัวว่าเด็กจะออกมามีนิสัยชั่วร้ายเหมือนพ่อมัน หนูพอจะมีทางแก้ไขอะไรได้ไหมคะ คือหนูไม่อยากทำแท้ง แต่หนูก็ไม่อยากให้ลูกออกมาเลว หลวงพ่อกรุณาแนะนำด้วยเถอะค่ะ ไม่ยากเลยหนู ปัญหาของหนูง่ายมาก ญาติโยมทั้งหลายจำเอาไว้นะ ถ้าใครอยากให้ลูกเกิดมาดี เกิดมาฉลาด พ่อแม่จะต้องเข้ากรรมฐาน ยิ่งมาปฏิบัติตอนที่ลูกอยู่ในท้องก็ยิ่งดี อาตมารับรอง 100% ว่าเด็กจะต้องออกมาดี ถึงเขาจะมีเชื้อสายโจรก็เอาดีได้ แล้วคนท้องมาปฏิบัติ ต้องอดอาหาร จะไม่ทำให้เด็กในท้องขาดอาหารหรือคะ คนท้อง3 เดือนถาม เราอนุโลมได้ คนท้องกับคนป่วยเข้ามาปฏิบัติก็จะรับประทานอาหารมื้อเย็นได้ พระบัวเหียวเป็นคนตอบ ถ้าอย่างนั้นหนูจะกลับไปเอาเสื้อผ้าที่กรุงเทพ และพรุ่งนี้หนูจะมาอยู่เลยนะคะ ดีเหมือนกัน จะได้หนีคำคอรหานินทาของเพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงาน แม้หนูจะไม่ใส่ใจ ไม่เอามาเป็นอารมณ์ แต่บางครั้งมันก็อดหงุดหงิดไม่ได้ค่ะหลวงพ่อ คนเรานี่ก็แปลก ชอบซ้ำเติมชาวบ้าน ไม่ช่วยแล้วยังซ้ำเติมให้เจ็บปวดหนักขึ้น หล่อนพูดเสียงกร้าว หนูอย่าไปถือโทษโกรธเคืองเขาเลย คนเราถ้าลงได้ซ้ำเติมคนที่ประสบเคราะห์กรรม ก็แสดงว่าจิตใจเขาแย่มาก น่าสงสาร หนูควรให้อภัย แล้วก็แผ่เมตตาให้เขา คนที่มีจิตใจอกุศลเช่นเนี้ย เป็นคนน่าสงสารนะหนูนะ ค่ะ และหนูจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำ ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตาช่วยเหลือหนูให้สบายอกสบายใจขึ้นมามาก หนูกราบลาแล้วค่ะ หลวงพ่อคะ หนูเป็นมะเร็งที่เต้านม หมอเขาจะผ่าตัด หนูจะมาเรียนถามหลวงพ่อว่าจะผ่าตัดดีหรือไม่คะ เจ้าทุกข์อีกรายถามขึ้น วันนี้คงจะเป็นวันสตรีแห่งชาติ เพราะคนที่มาถามปัญหามีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น ปกติแล้วคนที่เป็นมะเร็งมาหา หลวงพ่อจะไม่แนะนำให้ผ่าตัด เพราะโอกาสจะหายมีน้อยมาก ประมาณ5% เท่านั้น แต่ที่ไม่ผ่าตัดมีโอกาสหายถึง90%แต่ต้องมารับการรักษาโดยวิธีของหลวงพ่อ ทำอย่างไรคะ วิธีของหลวงพ่อ หล่อนถาม ก็มาเข้ากรรมฐานน่ะสิ กรรมฐานรักษาได้ทุกโรค ถ้าเราปฏิบัติจริงจัง แม้หลวงพ่ออะไรอะไรก็กรรมฐาน ไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอคะ คนฟังเริ่มจะหงุดหงิด หากท่านพระครูก็ไม่ถือสา ท่านคงพูดด้วยเสียงปกติว่า หนูเคยได้ยินไหม กรรมฐานแก้กรรม เคยได้ยินไหม กรรมบางอย่างมันแก้ได้ แต่วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือมาเข้ากรรมฐาน หลวงพ่อคะมะเร็งเต้านมเนี่ยเกิดจากกรรมอะไรคะ สตรีอีกผู้หนึ่งถามขึ้น เท่าที่หลวงพ่อสังเกตมันเกิดจากกรรมคือความเครียด เราทำตัวเราให้เครียด มะเร็งก็เลยถามหา มะเร็งทุกชนิดมักมีสาเหตุมาจากความเครียด ถามหาก็บอกว่าไม่อยู่ซิก็สิ้นเรื่อง พระบัวเหียวเผลอแซว เพราะรู้สึกเครียดเนื่องจากรับฟังแต่เรื่องเครียดสงสารพระอุปัชฌาย์เหลือเกินแล้ว อย่าเครียดบัวเหียวอย่าเครียด เดี๋ยวได้เป็นมะเร็งเต้านมหรอก อาจารย์เตือนศิษย์ด้วยเสียงที่ไม่เครียด ไม่เป็นหรอกครับหลวงพ่อ ผมไม่ได้เป็นผู้หญิงนี่นา ไม่แน่ เผื่อชาติหน้าเกิดเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมก็ได้ คือเก็บความเครียดมาจากชาตินี้เอาไปเป็นมะเร็งในชาติหน้าไง เขาเรียกว่าสะสมกรรมเอาไว้ คงไม่หรอกครับหลวงพ่อ ชาติหน้าผมว่าจะไม่เกิด ถ้าเป็นจริงอย่างว่าฉันก็อนุโมทนา สาธุ พระบัวเหียวยกมือประนมเหนือศีรษะอย่างตั้งใจจะล้อเลียนอุปัชฌายาจารย์ หลวงพ่อคะ หนูไม่ได้ทำตัวเองให้เครียดนะคะ คนอื่นต่างหากที่เขาทำให้หนูเครียด สตรีผู้เป็นมะเร็งเต้านมว่า คนอื่นใครล่ะจ๊ะ สามีค่ะ สามีหนูขี้เหล้าเจ้าชู้ กลับบ้านดึกดึกดื่นดื่น บางวันก็ไม่กลับ เขาทำให้หนูเครียดมากเลยค่ะ แบบนี้แสดงว่าเขาไม่รักหนูแล้วใช่ไหมคะ หล่อนถามเสียงเครือ เขาจะรักหรือไม่รักก็ไม่สำคัญ มันสำคัญที่จิตของเรา เราไปกำหนดไปบังคับไม่ได้ แต่ว่าเราไม่รักตัวเราเองนี่สิน่าตำหนินัก ใครไม่รักตัวเองคะหลวงพ่อหมายถึงหนูหรือเปล่าคะ ก็จะหมายถึงใครอีกล่ะจ๊ะ โธ่หลวงพ่อ ทำไมหนูจะไม่รักตัวเองล่ะคะ หนูน่ารักตัวเองมากที่สุดในโลก สาววัย30เศษว่า รักตัวเองก็ต้องไม่ทำอย่างที่ทำอยู่ ท่านถือโอกาสพูดกับคนที่นั่งณที่นั้นว่า ญาติโยมทั้งหลายโปรดจำเอาไว้ ในอนาคตคนจะเป็นมะเร็งกันมาก เพราะนับวันสิ่งแวดล้อมจะทำให้เราเครียด วิธีป้องกันก็คือเราต้องฝึกจิตของเราอย่าให้เครียดตาม ความเครียดมันมาเป็นกรรมอย่างหนึ่ง จะเรียกว่ากรรมใหม่ก็ได้ เป็นกรรมที่แก้ไขได้โดยการฝึกจิตไม่ให้มันเครียด ใครเขาจะยังไงก็ช่างเขา สามีเขาไม่กลับบ้านก็ไม่ต้องไปเครียดนะหนูนะ ประโยคหลังท่านพูดกับสตรีเจ้าของเรื่อง ฟังดูง่ายๆแต่มันทำยากค่ะหลวงพ่อ หล่อนแย้ง นั่นสิ หลวงพ่อถึงว่ามาฝึกที่วัดไง คิดซะว่า เวลาที่จะอยู่โรงพยาบาลนั้นก็ย้ายมาอยู่เสียที่วัดมาฝึกจิตแต่จิตเนี่ยฝึกยากนะหนูนะ จะว่ายากที่สุดก็เห็นจะได้ แต่ถึงจะยากอย่างไรหากเราพยายามมันก็ไม่พ้นความสามารถของเราไปได้ เมื่อเราฝึกจิตไว้ดีแล้ว เราก็จะปลดปลงได้ สิ่งแวดล้อมมันจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่เอาจิตไปผูกพันหรือไปหมกมุ่นกับมัน เราก็จะไม่เครียด หนูพอจะเข้าใจไหม เข้าใจค่ะหลวงพ่อคะแล้วทำไมคนบางคนเขาไม่ค่อยเจ็บป่วย แต่บางคนก็ขี้โรคทั้งที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน คนเป็นมะเร็งเต้านมถามอีก ถ้าจะสืบสาวไปถึงต้นตอกันจริงๆก็ต้องพูดว่าเป็นเรื่องของกรรม การที่เขาไม่เจ็บป่วยเพราะในอดีต แล้วก็ในปัจจุบันเขาเป็นคนไม่เบียดเบียนสัตว์ ส่วนคนขี้โรคถ้าในปัจจุบันเขาไม่ได้เบียดเบียนสัตว์ก็แสดงว่าในอดีตเขาชอบรังแกสัตว์ ชอบทำให้มันได้รับความทุกข์ทรมาน จากผลกรรมอันนี้ก็เลยทำให้เขาเป็นคนมีโรคมาก มันเป็นตามเหตุและผลนะ เหตุอย่างไรผลก็อย่างนั้น ท่านพระครูอธิบาย กรรมเก่าเราแก้ไม่ได้แล้วก็ต้องยอมรับกรรมส่วนกรรมใหม่เราแก้ไขได้เช่นถ้าในอนาคตเราไม่อยากเป็นคนขี้โรคปัจจุบันเราก็ต้องไม่เบียดเบียนสัตว์ใช่ไหมคะ ถูกแล้วหนูแต่กรรมเก่าก็พอจะแก้ไขได้บ้าง โดยการปฏิบัติกรรมฐาน ถึงแก้ไม่ได้หมดก็ช่วยบรรเทาเบาบางลง ตัวอย่างเช่น คนหนึ่งเคยไปฆ่าเขาไว้ มาชาตินี้ต้องถูกเขาฆ่า ถ้าคนคนนั้นมาเข้ากรรมฐานแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไป ให้คนที่ตัวเคยฆ่า บางทีเขาก็อาจอโหสิกรรมให้ แต่ถ้าเขาไม่อโหสิกรรมตอนเขามาฆ่า ก็จะได้ทำใจได้ว่านี่เป็นเพราะเราเคยไปฆ่าเขาไว้ เขามาทวงคืนก็ต้องให้เขาไป เมื่อคิดได้อย่างเนี้ยจิตก็จะไม่ผูกพยาบาท ไม่จองเวรจองกรรมกันต่อไปอีก นี่ก็คือประโยชน์ของการมาเข้ากรรมฐาน ส่วนคนไม่เคยปฏิบัติก็ไม่รู้ว่านั่นคือกรรมเก่า เวลาจะตายก็ตายแบบมีจิตอาฆาตพยาบาท เมื่อจิตเป็นอกุศล ตัวเองก็ต้องไปตกนรก เมื่อพ้นจากนรกก็ต้องไปตามต่อเวรต่อกรรม ให้มันยืดเยื้อต่อไปอีก ก็เลยต้องเวียนว่าย ใช้เวรใช้กรรมกันต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น ที่หลวงพ่อพูดว่า กรรมฐานแก้กรรม มีความหมายอย่างที่อธิบายมานี่แหละ ท่านเจ้าของกุฏิอธิบายชัดเจน น่าเสียดายนะคะ ที่กรรมฐานมีประโยชน์มากมายถึงเพียงนี้ แต่คนส่วนใหญ่มักมองไม่เห็น หาว่านั่งหลับหูหลับตาหาประโยชน์ไม่ได้ สู้ไปทำมาหากินดีกว่า คนส่วนใหญ่เขาคิดกันอย่างนี้นะคะหลวงพ่อ หญิงสาวพูดตามข้อเท็จจริงที่เคยประสบ มันก็กรรมของเขาแหละหนู ของอย่างนี้บางครั้งเราก็ไม่สามารถชักจูงเขาได้ อย่างบางคนอุตส่าห์มาหาหลวงพ่อ แต่พอแนะนำเขาก็รับไม่ได้ เพราะกรรมเขามาก แล้วจะต้องเป็นไปตามกรรมนั้น เรื่องของกรรมมันซับซ้อน และก็ลึกซึ้งเกินวิสัยที่คนอย่างเราเราจะวิเคราะห์วิจัย มีใครสักคนไหมคะ ที่จะเข้าใจเรื่องกรรมได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง หล่อนถาม มีสิหนู พระพุทธเจ้าของเรายังไงล่ะ แต่พระองค์ก็ดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว คงเหลือแต่พระธรรมคำสอน ไว้ให้เราประพฤติปฏิบัติกัน แต่บางคนไม่เชื่อนะคะหลวงพ่อ นอกจากไม่เชื่อพระธรรมคำสอนแล้ว เขายังไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง หาว่าเป็นเรื่องงมงาย คนประเภทนี้มีมากนะคะหลวงพ่อ หนูเคยพบมาแล้ว ถ้าเขาไม่เชื่อก็เอวัง หลวงพ่อคงจะพูดอะไรไม่ได้มาก นอกจากจะพูดว่าเอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้ มันเป็นกรรมของเขา เราไม่ต้องไปโต้เถียง เพราะมันไม่เกิดประโยชน์อันใด คนที่ตาบอดมาแต่กำเนิด เขาไม่เชื่อหรอกว่าแสงสว่างมีอยู่ ชั้นใดก็ชั้นนั้น เพราะฉะนั้นหนูอย่าไปโต้เถียงกับเขา ให้เสียเวลา ต้องปล่อยไปตามกรรมของเขา ท่านพระครูแนะนำหล่อนให้วางอุเบกขา